สร้างวินัยเลิกผัดวันประกันพรุ่งด้วยเทคนิค Time Boxing มีใครเป็นเหมือนกันไหมคะ งานเยอะงานยุ่งงานอะไรก็ไม่เสร็จสักอย่างบริหารจัดการเวลาตัวเองไม่ได้เลย เขียนเป็น To do list เยอะๆ ก็พบว่างานเนี่ยยาวเป็นหางว่าวเห็นแล้วจะเป็นลมกันเลยทีเดียว วันนี้พี่เลยอยากจะมาแนะนำเทคนิค Time Boxing ที่จะช่วยบริหารจัดการเวลาได้ดีขึ้น และทำให้งานเราเสร็จได้ตรงตามเวลา เครื่องมือที่พี่ใช้ก็คือ Google Calendar ง่ายฟรีและก็สะดวกดีค่ะ วิธีการง่ายๆก็คือ อย่างแรกให้เรากำหนดช่วงเวลาการทำงานให้ชัดเจนเหมือนเป็นกล่อง อย่างพี่ก็จะแบ่งเป็น สอง ช่วงเวลานะคะ คือการทำงานภาคเช้าและการทำงานภาคบ่าย จากนั้นก็แค่จัดลำดับความสำคัญของงานใน To do list ที่เราเคยทำไว้นะคะ ว่าอะไรควรจะเสร็จก่อนอะไรควรจะเสร็จหลัง หรือว่าอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด พี่ก็จะใช้เครื่องมือ Task ใน Google Calendar ในการทำ To do list เมื่อพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ก็จะทำการลากสิ่งที่ต้องทำเนี่ยไปไว้ตามเวลากล่องต่างๆ เรียงลำดับตามเวลาอะไรที่ต้องเสร็จก่อนก็มาก่อนอะไรที่ต้องเสร็จหลังก็เอาไว้ทีหลังค่ะ ข้อดีของการทำ Time Boxing ที่มากกว่า To do list โดยปกตินะคะก็คือ มันจะเป็นเหมือนการกำหนด deadline ให้กับงานของเรา ว่างานนั้นๆต้องเสร็จภายในช่วงระยะเวลาไหน และข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือจะมีความยืดหยุ่นมากกว่าการที่เรากำหนดช่วงเวลาเป๊ะๆไปเลยว่า เวลานี้เราจะทำกิจกรรมอะไร ซึ่งโดยส่วนตัวจากที่ลองใช้ดูนะคะ รู้สึกว่าทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ตรงตามเป้าหมายได้ดีขึ้น และเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างใช้งานง่ายนะคะ แค่เราจัดแบ่งเวลาการทำงานให้ชัดเจน ยังไงอยากให้น้องๆลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ แล้วหวังว่าเทคนิคนี้จะเป็นประโยชน์กับการเรียนการทำงานของน้องๆนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย